วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เรามาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในภาคเรียนที่2นะครับปีการศึกษา 2564 นะครับในวิชาอัลอัคลากนะครับเป็นวิชาซึ่งที่พูดเกี่ยวกับสังคมและจริยธรรมของอัลอิสลามนั่นเองนะครับครูขอแนะนำนะครับชื่อครูอีกครั้งหนึ่งนะครับครูชื่อครูฮัมดานมะฮัมมัดนะครับให้นักเรียนนะครับตั้งใจเรียนนะครับในทุกๆวิชานะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับสัปดาห์หน้าเราก็จะได้รู้คะแนนแล้วนะครับในวิชาอัคลากนะครับในสิ่งที่เราได้เพียรพยายามมาเนี่ยนะครับคะแนนเราจะได้เท่าไหร่นะครับถ้าหากเรียนดูคะแนนแล้วนะครับมันเป็นคะแนนซึ่งที่นะครับ น้อยมากหรือว่าต่ำมากนะครับนักเรียนสามารถในการที่จะแก้ตัวได้นะครับในเทอม2นะครับ active ตัวเองกระโดดตัวเองนะครับสามารถในการที่จะปรับคะแนนนะครับให้ดีให้ได้ในเทอม2ถ้าหากว่าคะแนนของเราในเทอม1นั้นไม่ดีนั่นเอง นะครับก่อนที่เราจะเข้านะครับบทเรียนนะครับจะให้การเรียนของเรานั้นมีความสิริมงคลนะครับเราก็ต้องอ่านดุอาก่อนนะครับนักเรียนยกมือขอดุอาเลยนะครับแล้วก็อ่านดุอาตามครูเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มินคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อามีนยาร็อบบัลอาลามีน นะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนนะครับบทที่8เรื่องการดูแลตัวเองนะครับ ในวิชาอันอัคลากนะครับนักเรียนสามารถเปิดได้นะครับในหน้าที่18นะครับบทที่9ในเรื่อง นะครับการดูแลตัวเองนะครับครูเขียนขออนุญาตนะครับไม่ใช่บทที่8นะครับเป็นบทที่9ครูขอมาอัพด้วยนะครับครูขอเปลี่ยนเป็นเลข9ก่อนนะครับบทที่9นะครับ อยู่ในบทที่9นะครับเรื่องการดูแลตัวเองนะครับในหนังสือหน้าที่18นะครับบทที่9เรามาดูเนื้อหาเขาบอกว่า อิสลามสอนให้มุสลิมสนใจและเอาใจใส่ร่างกายของเขาและเสื้อผ้าที่สวมใส่ให้มีความสะอาดเรียบร้อยนะครับอิสลามเนี่ยสอนให้เรานั้นนะครับเอาใจใส่ร่างกายของเรา นะครับ ก็ร่างกายเนี่ยจะต้องให้สะอาดนะครับปราศจากจากขี้ไคลนะครับเล็บไม่ใช่เล็บไว้เล็บยาวนะครับผมเผ้าก็จะต้องสะอาดนะครับเสื้อผ้าที่สวมใส่เนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการซักให้สะอาดนะครับให้ดูมีความหอมไม่ใช่ว่าใส่เสื้อผ้านะครับ4-5 วันก็ใส่เสื้อตัวนั้นแหละนะครับ 4-5 วันจะกองนะครับไม่ซัก ใส่เสื้อไม่ กอง นะครับกองเสื้อผ้าไม่ซักเสื้อผ้า 4-5 วันแล้วนะครับ ในเมื่อว่าขี้เกียจซักเสื้อผ้านะครับก็เอาของเก่ามาใส่มันก็เหม็นนะครับและอิบาดะห์ของนักเรียนไปเนี่ยถ้าหากว่านักเรียนใส่เสื้อผ้าแล้วมันไม่สะอาดเนี่ยมีนายงนาซีเนี่ยติดเสื้อในร่างกายของนักเรียนการละหมาดของนักเรียนก็ใช้ไม่ได้นั่นเองนี่แหละเป็นสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมให้เรานั้นเอาใจใส่ร่างกายของเราและเสื้อผ้าของเราที่สวมใส่นั่นเองอ้าวเขาบอกว่าผู้ที่ไม่สนใจตัวเองไม่ดูแลเอาใจใส่ร่างกายของตนให้สะอาดนับว่าเป็นผู้ที่ละเลยหน้าที่ไม่ให้เกียรติตนเองและไม่รักตนเองคนที่ปล่อยตัวร่างกายให้เซอเลยผมเผ้านี่ยาวเลยรังคงรังแคนี่เต็มเลยถ้าหากว่าเป็นนักเรียนหญิงนะยกตัวอย่างนะสมมุตินะถ้าเกิดเป็นนักเรียนหญิงนะครับ ปล่อยให้ผมเราเนี่ยมีเหาอยู่บนหัวไข่เหาอยู่บนหัวเต็มเลยในร่างกายของเราอะไรเนี่ยมันก็สอว่านักเรียนเนี่ยนะครับไม่ดูแลตนเองและไม่ให้เกียรติตนเองคนข้างๆก็จะรังเกียจเราถ้าเกิดเรานะครับเป็นคนที่สกปรกเหานี่เต็มเลย นะครับก็เอาใจใส่หน่อยนะครับเพื่อที่จะนะครับ สื่อว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสะอาดคนข้างๆก็จะรักเรานั่นเองและเสื้อผ้าเราเหมือนกันนะครับพยายามนะครับถ้าหากมันเหม็นแล้วนักเรียนก็ต้องเอาไปซัก นะครับไม่ใช่ว่าเหม็นแล้วนะครับขี้เกียจซักก็เอามาใส่อีก 4-5 วันอย่างเงี้ย แสดงว่านักเรียนเนี่ยไม่รักตนเองนั่นเองปล่อยให้ตนเองปล่อยให้เสื้อผ้าของตนเองเนี่ยจะต้องมีการเน่าเหม็นนะครับโดยไม่ซักตนเองนะครับนักเรียนจะทำตัวอย่างนี้นะครับ 2ท่านนบีมุฮัมมัดสอนให้มุสลิมมีพิถีพิถันในการดูแลรักษาร่างกายของเราให้สะอาด เช่นท่านสอนให้เราแปรงฟันเป็นประจำให้เรานั้นแปรงฟันเป็นประจำเลยนะครับที่ท่านนบีบอกว่าอะไรว่าถ้าหากว่าไม่เป็นการยากลำบากของประชาชาติของฉันฉันจะให้ประชาชาติของฉันนั้นแปรงฟันนะครับทุกๆนะครับการละหมาดทุกๆเวลาของการละหมาดนั่นเองเวลาเขาละหมาดแล้วก็แปรงฟันนบีใช้บอกไม่เป็นการยากลำบากหนึ่งฉันจะใช้อุมมะของฉันนั้นแปรงฟันนะครับทุกๆเวลาของการละหมาดนั่นเอง นะครับพยายามนะครับแปรงฟันนะครับให้สะอาดไม่ใช่นะครับปล่อยฟันเหลืองเลยอะไรเนี่ยปล่อยฟันนะครับไม่แปรงฟันทำให้ฟันผุเลยนี่ก็ไม่ได้นะครับและสอนให้เราล้างมือก่อนรับประทานอาหารด้วยศาสนาสอนให้เราก่อนรับประทานอาหาร นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้มือเราไปจับอะไรนะครับตื่นจากที่นอนเนี่ยเราไม่รู้มือเราจับอะไรเราต้องเอา นะครับ ล้างมือเราก่อนนะครับก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเนี่ยเราต้องล้างมือเราก่อนนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้เราเห็นสำรับอาหารอร่อยเนี่ยจวบเลยปุ๊บมือก็ไม่สะอาดนะครับ มันก็จะสอนให้นักเรียนเนี่ยนะครับ กินไปเนี่ยอาจกินเชื้อโรคไปด้วย นะครับบางคนเนี่ยนะครับเวลากินอาหารเนี่ยโอ้โห กินกับมือเล็บดำเลยอะไรเนี่ยนะครับเวลากินกับคนกับสังคมงานตรงงานแต่งบ้างอะไรเนี่ยนะครับและเล็บดำเลยทำให้คนข้างๆนี่กินไม่ลงนั่นเอง สอนให้เราดูแลผมบ้างนะครับก็ผมของผู้ชายก็นะครับพยายามนะครับอย่าไว้ผมยาวมากนะครับเดี๋ยวมันจะกระเซิงนะครับดูพอดีเราเป็นนักเรียนเราต้องไว้ทรงอะไรเราก็ต้องดูความเหมาะสมด้วย นักเรียนหญิงนะครับต้องดูแลผมด้วยครูบอกแล้วนะครับว่าไม่ใช่ว่าปล่อยผมเนี่ยนะครับผมเนี่ยเหาเต็มเลยนะครับไข่เหาเต็มเลยนี่ก็ไม่ได้อ้าวและเล็บของเราก็ดูให้เรียบร้อยนบีสอนให้เรานั้นดูเล็บของเราด้วยนะครับตัดให้มันสะอาดไม่ใช่เล็บนี่ดำขึ้นเลยยาวปึ๊ดเลยนะครับทีนี้ก็นะครับสอนให้เราว่า นะครับเราไม่ดูแลตัวเองและท่านนบีก็ไม่ส่งเสริมเลยถ้าเกิดเล็บยาวดำศาสนาสอนให้เรานั้น นะครับมีความสะอาดดูแลตัวเองนะครับศาสนาอิสลามสอนให้มุสลิมต้องดูแลร่างกายไม่ให้เจ็บป่วย เราก็ต้องดูแลร่างกายของเราไม่ให้เจ็บป่วยพยายามกินอาหารนะครับ ท่านนบีเนี่ยสอนให้เรากินนะครับให้น้อยที่สุด นะครับเขาบอกว่าการที่เรากินมากเนี่ยจะเป็นบ่อเกิดแห่งโรคไม่เห็นไหมว่าคนที่กินมากอ้วนเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยโรคจะมาเร็วความดันเบาหวานไขมันนะครับเราก็ต้องมีการดูแลตัวเองนะครับร่างกายนะครับพยายามกินพอดีนะครับ และก็ กินเสร็จนะครับ ก็ให้เราออกกำลังกายด้วยศาสนาก็ส่งเสริมให้เราออกกำลังกายบทเรียนตรงนี้นะครับ ศาสนาสอนให้เรานั้นดูแลตนเองไม่ว่าจะเป็นร่างกาย เสื้อผ้า นะครับ ทุกอย่างในตัวเราเนี่ยศาสนาให้เรานั้นสอนให้ดูแลตนเองนะครับมันสอนให้เรานั้นเป็นบุคคลซึ่งที่รักตนเองนะครับให้เกียรติตนเองถ้าเกิดเราเอาใจใส่เป็นร่างกาย ของเรานะครับว่าผมเผ้าเล็บของเราเราเอาใจใส่หมดร่างกายของเราไม่ให้เจ็บป่วยนี่แหละศาสนาส่งเสริมนะครับในการดูแลตัวเองหวังว่าบทเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนจะต้องเอาไปปฏิบัตินะครับไม่ใช่เรียนอย่างเดียวนะครับการดูแลตนเองนะครับใส่ใจร่างกายของเรานะครับ เล็บตัดให้สะอาดผมเผ้าขี้คงขี้ไคลนะครับถูให้เรียบร้อยเสื้อผ้านะครับใส่เสร็จซักนะครับและก็ดูแลตัวเองไม่ให้อ้วนมากนะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าเกิดนักเรียนนะครับทำในสิ่งที่ศาสนานะครับได้ส่งเสริมเรานั้นก็จะทำให้เรานั้นเป็นบุคคลที่สังคมรักนั่นเอง นะครับ อ้าวก่อนจบนะครับอยากให้นักเรียนเนี่ยศอลาวาตต่อท่านนบีเยอะๆอย่างน้อยเนี่ยหลังละหมาด5เวลาสักหนึ่งครั้งนะครับครูมี บทศอลาวาตท่านนบีนะครับนักเรียนสามารถในการที่จะร้องนะครับตามครูได้นะครับเป็นการศอลาวาตนะครับ ยานบีสลามอะลัยกะยารอซูลสลามอะลัยกะยาฮะบีบสลามอะลัยกะศอลาวะตุลลอฮ์อะลัยกะأشرق البدر علينا فانتفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا معاي يا ممهجات يا الله الله يا إمام القبلتين عالم السر وأخفى مستجيب الدعوات رب ارحمنا جميعا بجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله على أحمد عد تغيير السطور أحمد الحدي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم ก็อยากให้เรียนนะครับศอลาวาตให้ท่านนบีเยอะๆครับเพื่อที่ท่านนบีจะช่วยเหลือเราในวันกิยามะฮ์ครูขอจบนะครับวิชาอัคล้ากนะครับไว้เท่านี้นะครับในสัปดาห์นี้แล้วก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์